ต้องอยู่ที่การตัดสินของคณะกรรมการและก็คุณผู้ชมที่ ให้ความรู้สึกนะฮะกับเธอคนนี้นะครับได้แก่คุณนุ่น ศิรพันธ์วัฒนจินดาจากละครบ่วง ช่องสามครับ
แหม
ขอแสดงความยินดีด้วยนะ
ต้องยอมเธอจริงๆสักทีไม่ได้แน่นอนขอบพระคุณมากค่ะ
ประเด็นวันนี้ขอบคุณครับดรครับ
กะแล้วค่ะว่าขึ้นมานั้นเน็กต้องแซวชุดนุ่นแน่ๆเลย ค่ะรับค่ะรับก็ โอ้ยดีใจจังเลยค่ะ อันดับแรกคงต้องขอบคุณทางช่องสามนะคะ ขอบคุณคุณประวิตรมาลีนนท์นะคะ ขอบคุณพี่สมรักแล้วก็ขอบคุณพี่หน่องนะคะ พี่หน่องขอบคุณค่ะ ที่มอบบทดีๆให้นุ่นนะคะ แล้วก็ ขอบคุณทีมงานผู้กำกับพี่เหมียวนะคะ ที่ส่ง อารมณ์ให้ดีมากเลย ขอบคุณสยามดารานะคะที่ทำให้ วันนี้ ได้รับรางวัลแรก สำหรับการเป็นนักแสดงของนุ่นนะคะ จากเรื่องบ่วงขอบคุณค่ะ
เอาละครับ